เราจะมาเจียสีเจลนะคะ เจียสีเจลออกก็จะใช้หัวเล็กค่ะ เดี๋ยวลองใช้หัวเล็กกันก่อนนะ แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องใหม่ๆให้เราเปิดไปที่เจ็ดที่แปดก็ได้นะ ลองเทสเนื้อเทสหนังตัวเองดูก่อน มันเจ็บไหม จับเหมือนดินสอนะคะ จับเหมือนดินสอ อย่าเอาปลายทิ่มลงแบบนี้นะคะ ทิ่มได้ก็ต่อเมื่อ ขอบมันค่ะ ขอบมันเราทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆ อ่า เวลาที่เราเจียขอบมันนะคะ เราเจียให้พอดีกับตรงนี้ จะโดนหนังก็ได้ไม่โดนหนังก็ได้ค่ะ อุ๊ย ตกเฟรม อ่า เจียให้พอดีกัน นี่ อันนี้เอียงนิ้วลูกค้าขึ้นมา ถ้าแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องเอียง เอียงมือเราอย่างนี้ แต่ถ้าจะให้ดีเวลาทำงานง่ายๆสบายๆ เราก็ต้องเอียงนิ้วลูกค้าขึ้นมา และเป็นไงฮะ วาง นี่ ใช้พอตรงกลางเราต้องใช้ส่วนนี้แล้วนะ ส่วนนี้ส่วนนี้ ตรงกลางก็จะไม่เอาลงแบบนี้นะคะ เราต้องใช้ส่วนนี้ค่ะ ส่วนกลาง นี่ แต่อย่าให้มันยื่นมาแบบนี้นะคะ ไม่เอา วางให้พอดีค่ะ อ่า พอมาแบบนี้ปุ๊บ ตรงข้างๆมันฝั่งนี้เสมอเลย แหย่ปัดขึ้นค่ะ แหย่ตรงเนี้ยปัดขึ้นค่ะ ปัดขึ้น แล้วก็ค่อยปึ๊บ ออกมา อันดับแรกทำตรงนี้ก่อนก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ แหย่ปัดขึ้นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ค่อยฟึบมาเรื่อยๆค่ะ อ่า มาเรื่อยๆ เสร็จแล้วค่อยมาขอบ โอ๊ย ตายละ ผิดสูตร <laughs> มา อันนี้ปัดขึ้นนะคะ แหย่เข้าไป ควบคุมให้ดีให้นิ่ง นิ้วก้อยเกี่ยวไว้ค่ะ วาง อาจารย์ก็จะลงน้ำหนักตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า พอเจอเล็บจริงแล้ว จะไม่มาซ้ำตรงเล็บจริงแล้วนะคะ จะไปบริเวณอื่นแล้ว อ่า ทีนี้พออาจารย์วางแบบนี้ได้ มันได้แบบนี้แล้วเนาะ อาจารย์ก็จะวางเครื่องเจียร์ ทีนี้การลากสัมพันธ์กันกับความเร็วนะคะ ตรงนี้จะไวได้ไหม ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าช้าเกินไปก็ไม่ดีนะคะ น้ำหนักมือต้องได้ แล้วก็ต้องนิ่ง ย้ำได้ค่ะ เบาๆ ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะคะ ตรงไหนที่มันเจอเล็บจริงแล้ว เราอย่าไปเจียซ้ำนะคะ ตรงไหนบริเวณไหนที่โดนเล็บจริงแล้ว ไม่ต้องไปเจียซ้ำ แล้วเวลาเจียที่มันทำไมไม่ออกเป็นเส้นเลย เพราะว่าเล็บเรามันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทาแล้วมันเป็นหลุมเป็นบ่อ ตรงไหนมันนูนมันก็จะออกก่อน ตรงไหนที่มันต่ำ เห็นไหม มันเป็นหลุมมันก็จะออกทีหลังค่ะ มันจะไม่ อันนี้ ไม่ได้ออกแบบพร้อมกันไปเลย อ่ะ พอมาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะต้องใช้ส่วนปลายแหละ ถ้าเจอเล็บจริงแล้วให้เราพอก่อนนะ อ่า ทีนี้พอได้แบบนี้แล้ว เราจับนิ้วลูกค้าเบี่ยง เบี่ยงมาแบบนี้ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นค่ะ ก็คือมันจะสไลด์โค้ง คือระวังบางๆ แต่ถ้ามาซ้ำๆๆๆๆอยู่อย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะเจ็บ มันก็จะต้องแบบเหมือนเว้นระยะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ่า พอได้แบบนี้แล้วเราก็ปรับใหม่ อ่า ทีนี้พอออกแบบนี้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าอันไหนเบส อันไหนเล็บจริง พอได้แบบนี้แล้ว ก็จะเห็นนะคะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือเล็บจริงนะ อันนี้คือเงาๆอยู่คือเบสนะคะ ยังไม่ออกนะคะ อันนี้คือเล็บจริง อันนี้คือเบสที่เหลืออยู่ ค่ะ จะสังเกตง่ายๆ ตรงนี้สีขุ่นๆคือเล็บจริง ไอ้เงาๆเนี่ยคือเบสนะคะ ทีนี้เราเราบัฟออกไหม บัฟเบส บัฟก็ไม่ค่อยออกนะ นอกจากเออตะไบออก แล้วก็อันนี้จะสอนใช้เครื่องเจียร์ถอดอย่างเดียวก่อน เดี๋ยวค่อยใช้น้ำยาถอดค่ะ อีกอันนึงก็คือจะสอนใช้เครื่องเจียเจียเสร็จแล้วใช้น้ำยาถอดค่ะ แต่นี้ใช้เครื่องเจียถอดอย่างเดียวนะ ต้องมาเอาเบสออก ยิ่งถ้าทาแคเจลด้วยแล้วก็ เล็บก็จะมีความหนาขึ้น เห็นไหมว่าอันตัวนี้เขาเก็บงานได้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าหนังหนาตรงเนี้ย เราก็ เหมือนเป็นการ เฮ้ยเลือดออก ใช่เปล่า
อืมไม่ค่ะ
เออตกใจแดงๆ แอบเก็บหนังลูกค้า เก็บได้ค่ะ ตัวนี้ ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยเจ็บอาจารย์ก็ชอบเก็บของตัวเองเหมือนกัน ค่ะ พอถอดหน้าเล็บได้แบบนี้แล้ว เราจะดันหนังหรือไม่ดันก็ได้นะคะ ยังเคยใช้เครื่องเจียดันไอเจียหนังไหม
ไม่เคยค่ะ
โอเค